สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ ก็นั่งรถตามสายที่ถ่ายไปให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ วันนี้เขามีงานเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะ ก็เลยว่าจะมาแบบว่าเดินเล่น โอ้ เข้ามาก็จะเป็นแบบโซนของกินเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปต้องไป ชั้นบน น่าจะต้องไปชั้นบนนะครับ เพื่อที่จะไปแบบนี้ ไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นบนดีกว่า เดี๋ยวลองเดินเข้าไปด้านในนะ ไม่รู้ว่าน้องหมาน้องแมวเขาอยู่ที่ไหน หรือว่าอยู่ที่ฮอล ของแบบเดอะมอลล์หรือเปล่า เดี๋ยวลองเดินดูกันนะทุกคน นี่ไง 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว มีป้ายอยู่ด้านหน้า ป้ายเขาบอกว่าอยู่ที่ อ๋อ ชั้นหนึ่ง M Lifestyle Hall ชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นอะไรไม่รู้เนี่ย งานเริ่มตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน ถึง สิบสอง มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ผจญภัยท่องดินแดนอียิปต์กับเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ อยู่ชั้นหนึ่งนี่ชั้นอะไรนะ ไปเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะ เขาบอกว่าอยู่ชั้นหนึ่ง หอชั้นหนึ่ง อ๋อนี่ไง <laughs> เดินมาปุ๊บมาเจอเลย อ๋อนี่ อ๋อ มีสัตว์ต่างๆนานา เดี๋ยวขอเดินดูก่อน อยู่ที่เดอะมอลล์นะครับ เฮ้ย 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 อืม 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 อุ้ยมันต้องแบบหาอาหาร อ๋อ อาหารเขาอยู่ด้านหน้านู้นอ่ะ ฮะ อืม ดูด้วยแบบมันมีตัว เฮ้ย น่ารักจังเลย น้อง อืม น่ารักจังเลยนี่นะ อ๋อ เราต้องไปเอาอาหาร ไปแบบซื้ออาหารจากตรงนู้นมา อุ๊ย โอ้ อุ๊ย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ไปมาดูด้านนี้ มาดูด้านนี้ ให้ดูด้านนี้ โอ้โห ตัวใหญ่มาก น้อง <laughs> น้อง น้องทำไม น้องเชิดจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้นี่เขามีแบบว่ารูปปั้นนะ เป็น feel อียิปต์เนาะ เฮ้ย อันนี้เป็น โอ้งู โอ้ ดูด้านใน งู โอ้ รูปปั้นแบบ ใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้ อุ้ย อุ้ อุ้ย เตกูตัวผู้จะมีแก้มที่ขยายเด่นชัดกว่าตัวเมีย โอ้เตกู ด้านนี้อะ ด้านนี้โอเต่า โอ้ยแล้วพี่ก็ทำเหมือนด้วยอ่ะ <laughs> นี่ พี่ก็ทำเสมือนเชียวอ่ะ ไม่น่ากลัวเลยอ่าไปดูด้านนี้ เออ ไปเดี๋ยวแบบ ลองเดินชมนะว่า มีอะไรอีกเดี๋ยวอยู่ด้านนี้ด้านนี้นั่นอ๋ออันนี้เป็นแบบระบายสีอุ้ยแมว อ่ะ อ๋อ อุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับก็จะมีงานจนถึงวันที่สิบสองนะครับ สามารถมาถ่ายรูปมาแบบดูบรรยากาศได้นกฮูกนะครับ อ๋อ สวยดีน่ารักน่ารักครับไปเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านนี้กัน อุ๊นี่ด้านนี้ก็มีนก หึ โอ้โอ้ เออ ทำไมตัวอื่นเขาอยู่นิ่งๆตัวตัวขาวนี้ไม่นิ่งเลยอะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอะ อ๋อ คือ เขาจะมีแบบว่าอันนี้กับ กับไม้ไว้อยู่นะ น้องก็จะไม่บินเนาะก็จะแบบสีสวยมาก น่ารักอะ อ่ะมาดูด้านนี้ กระต่าย อืม ให้อาหารน้องได้นะ เนี่ยมาให้อาหาร อุ๊ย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  โอ้โหมีอูฐด้วย ขี่อูฐกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ตัวใหญ่เชียวโอ้ย นกกระจอกเทศ
We would
โอ้เขาทำแบบว่าเป็นแบบ สไตล์อียิปต์เนาะโอ้โหตัวใหญ่มาก แต่ที่เขาบอกว่าสูงสามเมตร โอ้ ตัวใหญ่มาก อันนี้คือ ฟาโรห์เหรอ โอ้ สวยเนาะ <laughs> ทำเหมือนเชียว ดู พันมันจะเหมือนเชียว อันนี้บรรยากาศนะครับก็ ใครอยู่ใกล้ก็มาได้นะก็เริ่มตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันที่สิบสองนะครับ อยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละ นี่ โอ้ แฮร์รี่ <laughs> น้อง แล้วทำไมท้องน้องน้อง ทำไมน้องทำหน้าอย่างนั้น อ่า อ่า
ไม่เกี่ยวอันนี้ของว่างของว่าง
นี่ก็คือบรรยากาศงานทั้งหมดเนี่ยครับก็จะเป็นแบบงานไม่ใหญ่มากเนาะก็จะมีน้องสัตว์อะไรต่างๆให้ดูแล้วก็เป็นโทนเป็นแบบสไตล์อียิปต์อะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาเดินดูนะครับจนถึงวันที่เอ่อสิบสองนะครับสิบสองมิถุนายนนี้นะครับ <laughs> พามาหาน้องอีกรอบ อืมสวัสดีจ้า ปั๊บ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  เจอกันบ๊ายบาย